ครับ เป็นไงบ้างฮะ ฮะ ยุงกัดอ่ะ ยุงกัดอ่ะ มียุงยุงโอ้โหยุง นะ นะ กินปลาเส้นป่ะ กินอ่ะ มีมีนะ กินป่ะ เออนั่งหลับนั่งหลับ เลยอ่ะนั่งหลับเลยอ่ะ ทำไมไม่เข้าที่อ่ะ ฮะ นั่งหลับครับนั่งหลับ ฮ่า เดี๋ยวเอาปลาเส้นให้เขากินเนาะ ปลาเส้นดีผู้ใหญ่ใจดีเขามาให้ยังไม่หมดเลยนะครับนะ เดี๋ยวมาให้เขากิน มาแล้วกินป่ะ กินป่ะเนี่ย มาเดี๋ยว ก็หยิบมาตรงนี้ดิ มาดิ ไม่เอา ไม่เอาเหรอ เอาเปล่าเนี่ย มาดิเดี๋ยว ก็มาตรงนี้ดิ มาดิ โอ้โหต้องให้ไปใกล้ถึงที่เลยแล้วพ่อก็ไม่เข้ากล้องไม่ได้ เออจะเล่นคนเดียวเลยเหรอ เนี่ยเหรอ ยุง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  เอาป่ะเนี่ย ไงก่อน ขอบคุณครับยัง เดี๋ยว สวัสดีผู้ชมก่อนเลย เดี๋ยวสวัสดีคุณผู้ชมยัง สวัสดียังนี่ สวัสดียัง สวัสดียัง อ้าวสวัสดีอ่ะ คุณผู้ชมว่าเขาคุยรู้เรื่องไหม พ่อแม่พี่น้องเขาคุยรู้เรื่องไหมเนี่ย อ่ะ กินป่ะ นะดึงมาทีละเส้นเอาเร็ว ผู้ใหญ่ใจดีก็ซื้อมาให้นะครับให้เขากินทีละน้อยทีละน้อยนะยังไม่หมดเลย เอาป่ะเนี่ย ค่อยๆกินนะ เหมือนงวดที่แล้วงวดที่แล้วกัดนิ้ว ให้กินไม่ทันใจกัด เอาดิ เออดึงไป ไปไหม อร่อยครับเขาอร่อย ยุงเยอะ ยุงยุงรำคาญอ่ะยุง โอ้โหลบมากดึงมาทีสามสี่เส้นเลยโอ้โหสาให้ดึงทีละเส้นทีละเส้น รับไปทีสี่เส้นเลยเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห เอาละ เดี๋ยวผมไม่อยู่บ้านเขาก็เป็นแมวหัวเน่าแล้ว ไม่รู้จะโดนเขามากัด หรือเปล่าไม่รู้นะ ทีนี้ก็คงช่วยไม่ได้แล้วนะ เมื่อคืนก็ไม่เข้าบ้านเรียกก็ไม่มาไม่รู้ไปไหน ดึกๆมาได้ยินเสียงเงาเงาเงาข้างหน้าประตู ก็เลยเอิ้นบอกเอ้า สู้เขาว่างั้น นะ หมดละ โอ้โหไม่เคี้ยวเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยว โบเบ๋หมดแล้ว หมดแล้ว บ๊ายบายคุณผู้ชมยังเร็ว บ๊ายบายยัง เดี๋ยว สวัสดีครับก่อนนิดเร็ว สวัสดีครับยัง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้นะครับนะคุณผู้ชม ก็บ๊ายบายนะครับก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับนะ บ๊ายบายครับ